เมื่อก้าวเข้าสู่พื้นที่เสี่ยง คุณมั่นใจได้แค่ไหนคะ ชุดหมีกันไฟมาตรฐานสูง ปกป้องชีวิตคุณในทุกวินาทีสำคัญ สีส้มเด่น สะดุดตา มองเห็นชัดปลอดภัยทุกสถานการณ์ ผลิตจากผ้ากันไฟคุณภาพสูง ผ่านการรับรองมาตรฐานสากล เหมาะกับงานช่าง วิศวกรรม งานขุดเจาะน้ำมัน งานระบบไฟฟ้า หรือทุกงานที่เสี่ยงความร้อนและเปลวไฟ คุณสมบัติครบแถบสะท้อนแสง มองเห็นแม้ในที่มืด ระบายอากาศได้ดี ใส่สบายตลอดวัน ดีไซน์ชุดหมีเต็มตัว เคลื่อนไหวคล่องตัว ปกป้องรอบด้าน มีให้เลือกสองสีมาตรฐาน สีส้มและสีกรม ไซส์มีตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ เอ็กซ์ แอล เพราะไฟไม่เคยรอใคร สิ่งที่คุณใส่ต้องพร้อมเสมอ อย่าเสี่ยงกับชุดธรรมดา เปลี่ยนมาเลือกชุดหมีกันไฟมาตรฐานสูง ที่ออกแบบมาเพื่อ save ชีวิตคุณจริงๆ หากสนใจสั่งซื้อหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อข้อมูลด้านล่างได้เลยนะคะ